Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงานบทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ เลิกขออนุญาต Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงานบทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ episode นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มาทำให้ความเครียดเป็นศูนย์ทุกคนว่าดีไหมครับ วันนี้เลยใช้หัวข้อนี้ครับ เลิกขออนุญาต อย่าขอคำอนุญาตจากผู้อื่นเวลาที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตครับเพื่อนๆ ประกาศไปเลยว่าฉันจะทำ แต่ถ้ายังมีคนมาแย้งนั่นแย้งนี่อีก ให้คุณบอกคนคนนั้นว่าคุณจะรับผิดชอบชีวิตฉันเหรอ ถ้าไม่ก็เงียบไปซะ คนที่ต้องรับผิดชอบเยอะที่สุด ควรเป็นคนที่เลือกทางเดิน มันก็แน่อยู่แล้วนี่ คนที่ต้องรับผิดชอบการตัดสินใจในชีวิตคุณมากที่สุดก็คือ ตัวคุณเองครับ เพราะฉะนั้นสิทธิในการตัดสินใจมันย่อมอยู่ที่ตัวคุณครับเพื่อนๆ มุ่งหน้าไปยังทางที่คุณอยากจะไปเถอะ นอกจากเส้นทางที่จะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนแล้ว ทุกสิ่งที่คุณอยากทำไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใคร ทันทีที่กล้ำกลืนความปรารถนาของตัวเอง แล้วหันมายอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น คุณก็จะเกิดข้ออ้างอย่าง เป็นเพราะหมอนั่นบอกให้ทำอย่างนี้ บอกให้ทำอย่างนั้น หรือทั้งที่ฉันอยากจะไปทางอื่นแท้ๆ ความรับผิดชอบและการเตรียมใจให้พร้อมจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจ ด้วยตัวเองตามที่ใจตัวเองเรียกร้อง การตัดสินใจที่เกิดจากการไหลตามผู้อื่นมักจะไปได้ไม่ค่อยสวย เวลาจะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ อย่าปล่อยให้คนอื่นมาพูดนั่นพูดนี่ครับ อันนี้คือคีย์เลยนะทุกคน มันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงพวกเราตลอดเวลาจริงไหม หากคุณเตรียมใจที่จะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้ว ให้คุณประกาศออกไปเลย แล้วลงมือทำซะ ทั้งเนี้ยแม้จะทำตามที่ผู้อื่นบอกแล้วล้มเหลว คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือคุณที่ตัดสินใจเชื่อฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่ดี ถ้าต้องเป็นอย่างนั้นสู้ล้มเหลวเพราะเลือกตามที่ใจตัวเองปรารถนาน่าจะดีกว่าเป็น หนึ่งร้อย เท่าเลยครับ แถมยังจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเชื่อฟังคำพูดของผู้อื่น หรือเชื่อฟังหัวใจของตัวเอง สุดท้ายแล้วคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือตัวคุณครับ อย่าลืมเรื่องนี้เป็นอันขาด episode นี้นะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เนี่ยหลายๆครั้งครับ ผมเนี่ยมีแนวคิดและแนวทางในการทำงานเนาะ เพราะผมทำอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เป็นโค้ชสอนสัมมนาด้วย ก็จะมีที่ปรึกษาหลายๆท่านนะครับ ที่ให้คำปรึกษา แต่ผมก็ยอมรับนะฮะ และน้อมรับทุกๆคำปรึกษา แต่หลายๆครั้งครับ ที่ผมก็มีความไขว้เขวทุกคน มีความไม่มั่นใจ แล้วทุกๆครั้งครับที่มีความไม่มั่นใจ พอเราทำงานออกมา ผลงานออกมาก็ไม่ได้ดีครับ ฉะนั้น ถ้าเราคิดแล้ว เราวางแผนแล้ว ให้ลองทำสิ่งที่เราคิดและตั้งใจไปเลยครับเพื่อนๆ และนั่นแหละ มันคือตัวคุณ ผลจะดีหรือไม่ดีสุดท้ายคนที่รับผิดชอบก็คือใครครับ ตัวเราเองครับเพื่อนๆครับ episode นี้ครับคงเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่าง ให้ช่วยกล้าตัดสินใจครับเพื่อนๆ ถ้าชอบให้กดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับอสังหาสร้างอาชีพ พื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองที่รักในการเรียนรู้ครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพอะไร ของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ